18 ล้านคน คน on เยอะจนเจ้าของ map เดินไปปลุกเมีย และเมียด่าฮะปลุกทำไม <laughs> แต่เขาไม่สนเขาปลุกเมียเขาอยู่ดีเพื่อมาดูความตึงของเซิร์ฟคน on 18 ล้านจริงเหรอวะแชทเวอร์ไปเปล่าเฮ้ย18 ล้านจริงไอ้ map แบบนี้คน on 18 ล้านคน <laughs> ฉันตื่นเต้นมากที่ต้องปลุกเธอเพื่อบอกว่าตอนนี้ map เราคนละ18 ล้านคนแล้วนะเฮ้ย Master Sprinkle อ๋อแอดมินเอา Master Sprinkle มาขายนี่แหละช่วงก่อนจะอัพ patch แอดมินจะแจกของเยอะจัดแล้วตอนนี้ผมโดนแชทตอนไลฟ์สดบอกมาว่าให้ผมถือดอกทานตะวันที่ผมจะได้ของดีนี่ก็ดอกทานตะวัน110 กิโลเลยนะครับทุกคน Master Sprinkle 10 ล้านซื้อและอีกแค่ไม่ถึง 18 นาทีนะครับทุกคน patch ใหม่ก็จะมาแล้วกาชาไข่ผึ้งดิสโก้กับกาชาพริกมังกรจะถูกนำออกไปเฮ้ยอะไรเฮ้ยพระเจ้ามาพระเจ้าลงเซิร์ฟพระเจ้าลงเซิร์ฟพระเจ้าลงเซิร์ฟให้พี่ครับพี่ครับพี่ครับเอาแกนตะวันผมไปหน่อยพี่ครับนี่เลย115 กิโลพี่ปิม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 ไม่ว่างพี่ปิมไม่อยู่พี่ปิมพระเจ้ามาแล้วพี่ปิมพี่ปิมตื่นพี่ปิมตื่นพระเจ้ามาแจกของแล้วแล้วถ้าพี่ปิมไม่ตื่น ทานตะวัน RGB ของพี่ที่ติดเอฟเฟกต์ดิสโก้ อย่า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 กายหงิดอย่ากายหงิดเฮ้ยตัวผมเต้นตัวผมเต้นตัวผมเต้นผมคุณตะวันผมคุณตะวันโคตรเท่อีก15 นาทีเราสงบศึกกันแล้วอย่าครับอย่าครับมันไม่คุ้มทุกคน ทานตะวันให้ปิมถึงจะใหญ่ แต่ของผมใหญ่กว่านะ โดนเด็ดคืนมาใช่เรื่อง23 นาทีทุกคนตื่นเต้น อะไรอ่ะ ยานอวกาศอีกรอบคืออะไร เฮ้ย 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 อะไรเนี่ยดราก้อนบอล ส่วนกูโดนทำลายเอ้ากูโผล่ไปต่างโลกกันทุกคนกูโผล่ไปกลางอวกาศอะไรวะเนี่ย what เอ้าเฮ้ยเอ้ากูลอยอ๋อแรงโน้มถ่วงทุกคนแรงโน้มถ่วง เฮ้ยปิมเสียดายว่าพี่ไม่ on PMK เฉยเฮ้ย โอ้กระโดดทีเดียวกูจกทานตะวันให้ปิมได้เลยอ่ะมันมี Easter egg ในอีเวนต์นี้เพื่อหาเจอปะเนี่ย Easter egg คืออะไรอ่ะอย่างน้อยขอลองเอาโดดออกไปก่อนอีเวนต์นี้เป็นความลับด้วย ผมหาไม่เจอแน่เลยว่ะทุกคนเฮ้ยเอ้าไอ้ มึงอ่ะกูตายเอาวับโอเครอดหุย patch ใหม่จะมีอัปเดตเมล็ดพันธุ์ฤดูร้อนในฐานะชาวไร่อันดับหนึ่งอย่างกายหงิดนะครับเมล็ดพันธุ์ฤดูร้อนตึงๆเนี่ยที่ผมนึกออกเลยนะ star fruit หรือว่ามะเฟืองแต่ว่ามะเฟืองเนี่ยมันมีในเกมนี้แล้วงั้นไม่น่าใช่อะหรือว่าจะเป็นสับปะรดสับปะรดแพงใน Harvest Moon มากครับของพวกผักผลไม้ฤดูร้อนอ่ะส่วนใน Stardew อ่ะมะเฟืองแพงสุดในฤดูร้อนทุกคนแล้ว Grow a Garden ล่ะมันจะอัพอะไรฉันกังวลกับอัปเดตนี้มากเลยอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยแซมจะไปแล้วเหรอ ลาก่อนแซม ขอบคุณมากสำหรับฤดูหนาวนี้ เจอกันฤดูร้อน Amber Lily 2หรอ เหมาดิน้อง ต้นถั่ว เก็บไว้ เฮ้ย เอาละ ดีเจมา ดีเจซัมบี้ คน on 20 ล้านแล้ว เอาละ10วิสุดท้ายทุกคน อัปเดตของ Grow a Garden จะมาแล้ว 7 6 5 4 3 จะมีอะไรอ่ะ จะมีอะไรอ่ะ เฮ้ย มาแล้วหัวเบียคุณเยอะแค่ ฤดูร้อนได้มาแล้ว เฮ้ย ผักใหม่ คืออะไรวะ หูช้าง เฮ้ย มีแอนิเมชันด้วยแค่โคตรเท่ อะไรอ่ะ เฮ้ย พระเจ้า พระเจ้าแจกอะไร Summer Stock now available อ๋อ เอาหมดแล้วทำไมอ่ะ มาแล้วทุกคน patch ใหม่ฤดูร้อนมีแอนิเมชันโคตรเท่ชิวจัด แล้วเดี๋ยวกูซัดให้ ผักที่ rare สุด โอ้โห ทุกคนดูมีอะไรลอยล้อมรอบอยู่ด้วย ไอ้แซมที่ขายผักให้เราก่อนอันนี้ก็ไปใช้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ขายผักให้พวกเราชาว Grow a Garden ทั้ง 20 ล้านคนมาโดยตลอดนะแซม Summer Harvest คืออะไรอ่ะ เราต้องใส่พวกพืชผักฤดูร้อน แล้วกูจะปลูกผักฤดูร้อนแบบ exotic ตึงๆ และพี่มองไปที่หูช้าง มีแครอทป่า มีลูกแพร แคนตาลูป ดอกไม้พาราโซ อันนี้กุหลาบสักชนิดหรือเปล่า 0.5% อีกแล้ว อ๋อ เฮ้ย กูได้ skin ก่อน Summer Pack 400 Robux สระว่ายน้ำ <laughs> สไลเดอร์โคตรเกรียน โอ้ตอนนี้คน on 20 ล้านคนมัน lag มากทุกคน นี่สไลเดอร์ นี่นั่งอาบแดดแล้วก็ทางเข้าหัวใจ เพื่อไม่น่าสนใจสำหรับผมครับ ที่เด็ดผมมันคือตรงนี้เท่านั้นเมล็ดพันธุ์ขอบคุณสำหรับ community นี้มากนะ ทุกการ support ของพวกคุณเนี่ย มันคือโลกทั้งใบของพวกเราเลย จ้า ก่อนอื่นเลยนะ มึงตอบแทนกูได้ครับ GM Map โดยไม่ให้กูเกลือ ให้มันจบแค่100แพ็คอะโอเคนะ เรามาตามล่าหาผักที่ rare สุดของฤดูร้อนกันครับผม Elephant Ears หูช้างทุกคนผักหูช้างมา เดี๋ยวนี้มีเสียงกิ้งด้วยนะตอนกดจ่าย Robux 3แพ็ค4แพ็ค5แพ็ค6แพ็ค7แพ็ค8แพ็ค9 10แพ็ค มาแล้วทุกคนกาชาผักผลไม้ฤดูร้อน100แพ็คขอให้มันอยู่ใน100แพ็คนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยครับ skip เลย ไปครับ อุ้ยลูกแพรอุ้ยเกิดได้ผักดีวายแต่ตอนนี้ผมมองไปที่ผักหูช้างทุกคน แล้วเดี๋ยวพอได้มานะเราจะทำแบบทานตะวันนะทุกคนเราทำให้มันใหญ่เท่าที่เราจะทำได้ และจากนั้นแหละ เราก็จะประคบประหงมอย่างดี เพื่อให้มันติดสถานะ rainbow อุ้ย rainbow pack ผมอะมีแผนที่จะโละพวกนี้ออกจริงนะ ผมอยากเน้นแค่ผัก rare มากๆว่ะ พวกทานตะวัน พวก moon blossom ไอ้พวกผัก 0.5% ที่เราปลูกได้มาทุกคนพริกมังกร และหูช้างที่เรากำลังจะได้เมื่อกี้มีทรง อันนี้ไม่ได้รีบนะครับทุกคน แต่ผมอยากได้แล้ว ผมอยากรีบปลูก จะได้รีบเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี มาหน่อย โอ้โห เกือบได้ Rosy Delight อุ้ยเกือบได้อีกแล้วแต่ยังไม่เห็นไอ้นี่เลยว่ะแชทโอ้ Rosy Delight เฉียดบ่อยนะผักหูช้างมีอยู่จริงไหมเนี่ยน้อง25แพ็คแล้วอุ้ย rainbow pack เฉียดอีกแล้ว แครอทป่า ลูกแพรโอ้กินแต่รูปอีกแล้วแครอทป่าทุกคนดูดิจะ40แพ็คแล้วและเลิกคอมเมนต์นะไอ้พวกที่บอกพี่ครับพี่ครับผมกดแพ็คเดียวได้เลยจ้าพ่อหนุ่มแม่สาวดวงดี Very good สิ่งที่น้องทำกับพี่อะก็เหมือนพวกที่เล่นเกมกาชาแล้วก็โพสลงกลุ่มเฟซอะพี่ครับพี่ครับผมได้ตัวนี้ SSR ตัว UR ดีไหมครับรู้อยู่แก่ใจ พูดแล้วกูแค้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่ดีกูแดนกูเป็นไรอะ เอาอยู่ดีกูแดนเฮ้ยเพิ่มดวงเพิ่มดวง เพิ่มดวงเกมเพิ่มดวงให้ผมอ๋อทำให้ผักผลไม้บ้านเรามีโอกาสติดดิสโก้แต่ตอนนี้ผมไม่สนแอดมินแม่งขอบคุณกูโดยการเปิดเพลงดิสโก้ให้กูกูขอบใจมากเลยว่ะแต่จริงขอให้แบบพริกมังกรอะจบที่100กว่าแพ็คไม่ใช่แบบไอ้ทันตะวันอะ600กว่าแพ็คกูรู้เลยรอบนี้มันอัปเดตผักใหม่มาไวมากเลยว่ะเกมมันรู้เหลี่ยมผมนะพอเกมมันรู้ว่าสัตว์เนี่ยผมซื้อนอกแม่งอัปเดตผักมาเลยเพราะผักซื้อนอกไม่ได้ไงพวกเมล็ดผักอะ เหลี่ยมจัดดีไวแล้วเพลงพอนะแต่ว่าเพลงไม่น่า on ได้ทุกคนดูดิพอขนาดไหนอะพี่ปิมไม่อยู่พี่ปิมยังออกมาเต้นอะทุกคนดูดิ ซันจิของเราเย่ และนี่ก็คือคู่ปลูกผักที่ตึงที่สุดในวงการ Grow a Garden มาดังหงิด กับซันคุง ชมใน100แพ็คก็ได้นะเว้ยเพื่อนจริงๆอย่าเอาพี่สุดขนาดนั้นเลยไม่มาเลยว่ะทุกคนดูดิแครอทป่าทั้งหน้า5อันกูจะรั่วโอ้ทุกคนดูสวน RGB ผมเนี่ยสวยจัดอะดูดิมันวิบวับไปวาวสุดอะโอ้โห ถ้าถางทิ้งแม่งเสียดายเว้ยแต่ถ้าไอ้กายมึงจะเอาสุดอะมึงก็ต้องถางปะวะได้เลี้ยงดูผักแร่ๆ 0.5% ได้ทั้งหมดเอาใจใส่ของมันได้อย่างเต็มที่เต็มข้อครับแต่ก่อนที่ผมจะได้เอาใจใส่เนี่ยก่อนอื่นผมก็ต้องเปิดให้มันได้ก่อนนะครับมาได้แล้วขอพี่ขอเนาะไม่เลยเว้ยทุกคนอันนี้มันหนักไปแล้วอะมัน85แพ็คแล้วอะแค่ rainbow โอ้ rainbow แล้วกูกำลังจะบอกเลยแล้วจะบอกแล้วว่ามันจะจบที่หูช้างหูช้างไปไปไปโอ้ย อีกแค่นิดเดียวมึงไม่ออกมาเฉียดดีกว่าแบบนี้กูเจ็บใจเว้ยคิดแบบนี้กูต้องเด็ดผักให้ปิมสักดอกจริงๆนะทุกคนไลลา7สถานะมีดิสโก้มี rainbow ขอระบายความเครียดหน่อยแม่งเครียดจัด โอเค ดีขึ้นดีขึ้นหายเครียดขึ้นนิดนึงโอ้ดูดิสวยจัดอะแบบมันว้าวอะทุกคนดูดิมันแบบแสบตานะขายเลย โอเค 690M สบายใจขึ้นนิดนึงทุกคนต่อ มาเติมความเครียดต่อ100แพ็คผมได้ rainbow แค่อันเดียวอะส่วนไอ้ผักหูช้างเนี่ยผมยังไม่เห็นแม้แต่แววเฮ้ย prismatic มันคือผักระดับ prismatic เอาละครับโหยังไงกูก็ต้องได้ทุกคนไอพี่มังกรทานตะวันอะมันยังแค่ดีวายอันนี้ prismatic เลยแชทหรือว่านี่คือผักที่จะมาล้ม Candy Blossom ที่คนอวยเยอะสัตว์ไงผมต้องเอามาครองให้ได้ prismatic เลยเหรอวะเชี่ย จะได้แล้วไม่ต้องคิดเยอะแล้วทุกคนเดี๋ยวผมหาเวลาว่างโค่นแม่งทั้งสวนเพื่อจัดเต็มกับดอกหูช้างของพี่ 190 แพ็ค เพื่อนๆ ตอนนี้ GM มันชนะทางผมแล้วเว้ย คือตอนนี้ไอแอดมินเจ้าของเกมมันอ่านล่วงหน้าไปแล้ว ว่าพอกายหินมันรู้ว่าเป็น prismatic อ่ะ1,000 แพ็คผมก็กดต่อ ไม่หยุดตอนนี้ผมกำลังเสียเปรียบเว้ย แม่งถือไพ่เหนือกับผม ผมยอมรับณจุดนี้เลยว่าตอนนี้ผมกำลังเป็นเหยื่อการตลาด และผมเสียเปรียบมาก มือมี straight flush ส่วนมือกูมี3โพดำกับ2ดอกจิก ผมพูดไปเรื่อยนะครับ เพราะผมเล่นโป๊กเกอร์ไม่เป็น <laughs> แต่อยากทำทรงพูดแต่แชทขอโทษไอ้ก่อนกูเธอว่ะโอ้ยดีวายอีกแล้วแม่ อ่ะกูพูดแค่นี้แหละ ถ้า 500 แพ็คไม่ได้ เห็นดอกทานตะวันดอกนั้นไหมไม่สนว่าสายสัมพันธ์จะแตกหักหรือไม่ กดเลย แล้วถ้า1,000 แพ็คยังไม่ได้ กูกดทั้งสวน เริ่มไม่ไหวแล้ว ผมต้องหาที่ลง และที่ลงของผมก็คือพี่ชายสุดที่รักปิงคุง น้อง น้อง อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยว่ะ เกม เพื่อนๆคิดดูดิ ถ้าวันหนึ่งเราแตกหักเพราะเกม Roblox map ปลูกสวนอะ จะเป็นตำนานขนาดไหนวะ คือคนที่เขาสนิทกันอะอย่างแรกเลยนะ เรื่องยอดฮิตที่จะทำให้บาดหมางกันคืออะไรครับทุกคน ผลประโยชน์ เรื่องเงิน อันนี้คือแบบหัวข้อหลักๆเลยจากประสบการณ์ สิ่งที่ทำให้คนแตกหักกันนะครับ พอมีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง และเพื่อนลองคิดดูดิ วันหนึ่งกายหงิดปิมคุงแตกกัน พอคนเริ่มสงสัยว่าพี่เป็นอะไรกัน แล้วผมกับพี่ปิมออกมาตอบคำถาม หน้าช่องตัวเอง มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ แต่กายเขามา ขโมยผักผมใน Roblox ครับวอนสังคมเห็นใจ ส่วนผมก็ <coughs> ผมพยายามห้ามใจตัวเองแล้ว แต่ผมแบบเก็บกั้นความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะดอกทานตะวันพี่ปิมมันแสบตา ผมเลยไปเด็ดมันออกมา ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็จะไม่ทำ แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว <laughs> โคตรตำนาน <laughs> เข้าเส้นจัด ไอ้ เฮ้ยเลยบอกแบบ 150 แพ็คแล้วกูท่อขยันมาเหลือเกินลูกแพรจะได้ทั้งสวนแล้วเนี่ย แล้วจริงนะ ผมเปิดมา 155 แพ็คอะเราเห็นผัก Elephant Ear มาอยู่ในวงล้อเราแค่รอบเดียวเองนะ ไอผักหูช้างอะ prismatic อะแต่คือสิ่งที่จะมาโค่นล้มตำนานอย่างไอ Candy Blossom ที่แม่งอยู่มานานหลายปีหลายปีจริงๆทุกคน มาเถอะ มาได้แล้ว มาเถอะ เอาละทุกคนคุ้นๆว่าเหตุการณ์เนี้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไงพริก RGB ดอกนี้สวยดีเนาะทุกคน นี่ ไอ้กายมันเหนื่อยแล้วนะ ที่จะห้ามใจตัวเองอะ่ะ ดูดิ ส่วน RGB ปิมคุงอะ่ะ แสบตาเป้าครับ180 แพ็คออก rainbow ให้กูรอบเดียว กูเชื่อเกมเลยว่ะ เพื่อนๆอุ๊ย พายุมาสภาพอากาศใหม่เหรอวะ เพิ่งเคยเห็นทุกคน พายุลมแรงจ้าและแล้ว 200 แพ็คครับ ออก rainbow แพ็คเดียว เดินทางสู่แพ็คที่ 300 ครับผม เพื่อนดูเกมมันดิ มันรวยแค่ไหนอะอัพ patch ทีนึง7วันอะเกมมี 20 ล้านคนอะมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่เติมเยอะ แต่แค่จากผมคนเดียวอะมันได้แล้วอะอาทิตย์ละ 50,000 Robux อะแค่จากผมคนเดียวอะดู Robux ผมที่เติมไปล้านนึงเหลือ600,000แล้วนะไหวแบบนี้คือ200,000แล้วอะสยองจัดเพื่อนๆ และแล้ว 51,000 Robux ครับ300แพ็คแล้วดูดิ prismatic อะอยากได้อะยาวๆ240แพ็ค กูออก rainbow pack รอบเดียว มันมีเกินกว่านี้ปะวะดูดิ ดูดิ ดูเด้หุยแล้วทานตะวันผมติดสภาพอากาศ windstruck 8สถานะแล้วนะทานตะวันกายหงิดโอ้โห ใครๆก็อยากจบกูบอกเลยดอกนี้ เลี้ยงดูไปก่อนทานตะวันคือลูกรักผมสุดนะในส่วนตอนเนี้ยไอหูช้างอาจจะมาลมยักษ์หรือ rate 0.5 มันคือ rate ปลอมวะทุกครั้งที่เป็น prismatic จบพันแพ็คปะเนี่ยแชท300แพ็คออก rainbow อันเดียว กูเชื่อเลยว่ะ เครียดจริงๆว่ะทุกคน ขอโทษนะพี่ปิมสิ่งที่จะระบายความเครียดผมได้อะมันก็ต้องเป็นแอปเปิลอันนี้แหละแอปเปิล7สถานะติดดิสโก้ ผมไม่ได้อยากทำแต่ผมเครียดผมขาย โอ้โห ไอ้มันโคตรตึงอันแรกผมแซงให้ปิมเลยอีกลูกได้ไหมอ่ะ พี่เพื่อนๆบอกให้ปิมนะแอปเปิลอันนี้ต้องรีบโตไวๆนะเพื่อมาทดแทนอันเก่าที่แอบโดนเด็ดไปโอเคต่ออีก400แพ็ค 400แพ็คแล้วทุกคน กูทำอะไรอยู่เนี่ยกูทำอะไรอยู่400แพ็คแจ๊ดออก rainbow เดียวตอนเนี้ยกูจะรั่วเลยว่ะดูดิแกจะรู้ ผมว่าเกมมันมีระบบตรวจจับ Robux รู้ Robux กูเยอะมันเลยสูบเท่าที่สูบได้ดูดิเครียดว่ะ กูเครียดอีกแล้วว่ะทุกคน โอ้ยแม่งมาสองอันติดแม่งไม่โดนเลยกูเบื่อไว้เสือ เกมแม่งไม่ได้แดกแค่ Robux หรอกนะแม่งแดกค่าไฟผมได้เยอะด้วยนะ350แพ็คผ่านไป มันออก rainbow pack อันเดียว ได้แล้วกูได้แล้ว ได้แล้ว ต้นหูช้างรับ prismatic ครับทุกคน กูจะได้โอเคเปิด48แพ็คนี้ให้หมดเลยรอดไปนะทันตะวันปิมคุง500แพ็คอะแล้วไม่ได้ผมเด็ดจริงระบายความ อุ้ยผมก็จะได้อีกอันนึง คือแค่มันออกมาให้เห็นยังยากมากนะผักตัวเนี้ย rainbow ก็ออกยาก rainbow ผมออกอันเดียวเองอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อ๋อ แคนตาลูป rainbow ตกใจว่าได้เรื่องพายุใหม่แล้วสภาพอากาศนี้ออกบ่อยว่ะรอส่งสุ่มกาชามันออกมา2รอบแล้วเนี่ย อุ้ยเฮ้ยอีกอันนึงก็ไม่ได้วะโอเคกาชาในมือของเราหมดแล้วครับ400แพ็ค ได้ rainbow มา2อันนะครับก็คือ rainbow ลูกแพรกับ rainbow แคนตาลูปนะครับผมและ elephant ทีเด็ดของเราได้มาอันเดียวเท่านั้นเราจะเริ่มปลูกเลยทุกคนแล้วผมจะใช้สูตรตามที่แชทกับคอมเมนต์สอนผมปลูกฟึบแล้วผมจะซื้อพวกสปริงเกิล ซื้อหมดเลย ด้วยความที่ผักมันใหม่เราเลยยังไม่รู้นะครับว่าขนาดที่มันควรจะใหญ่สุดอ่ะมันประมาณไหนเพราะงั้นผมต้องทดลองด้วยตัวเองก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บวางทุกสปริงเกิลเรียบร้อย และเร่งโตเลย 3.5 Robux มาดูกันครับผลหูช้างเป็นไงใหญ่โตมโหรีหรือเปล่าว้าวไอ้ตัวผีเสื้อโคตรเท่ อันนี้คือใหญ่ยังวะอ๋อ ผมเข้าใจแล้วต้นหูช้าง มันเก็บได้4อันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูระดับความใหญ่มันก่อน2ช่องนิดหรออันนี้2ช่องเต็มๆอันนี้คือใหญ่ เก็บมาก่อนเทน้ำหนักทุกคน2ช่อง อันนี้ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่แต่อันเมื่อกี้ใหญ่กว่าเอ้ยมันมี5เลยทุกคนโอเค อันนี้คือ98โลที่ผมถือเพราะงั้นอันที่ใหญ่สุดที่เราปลูกได้เนี่ยน่าจะประมาณ100โลถ้วนลองอีกรอบสิเช็คขนาดเช็คขนาด ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็ใหญ่แต่อันนี้ยังคงใหญ่สุดอยู่เก็บไปก่อน เอ้าเผลอเก็บอัน101โลมาอันนี้น่าจะประมาณ80โลต้นที่มันอยู่ตรงพื้นดูขนาดยากว่ะอันนี้ก็ใหญ่โอเคถึงเวลาเข้าสู่แล้วแต่เดี๋ยวก่อนหนึ่งผมขอเช็คราคาให้ตัวผมเองและคุณผู้ชมดูก่อนนะครับอ๋อไม่ใช่4อันนะเนี่ยต้นหนึ่งจะให้ผลผลิตเราเก็บเกี่ยว6อันทุกคน6อันตอนนี้ผมมีในตัว10อันนะครับนี่10อันเลยแล้วก็มีอันนึงที่ผมไม่เก็บเพราะมันใหญ่สุดเท่ากับว่าเฉลี่ยต้นละ10อันเดี๋ยวเรามาดูมูลค่ามันก่อนเริ่มจากเล็กสุด54โลขายได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่700,000ทุกคนเดิมๆนะเล็กสุดนะแล้วลองใหญ่สุดที่ผมได้มา101โล2,400,000หรือนี่คือผักที่จะมาล้ม Candy Blossom และเนี้ย มีทอง41ล้านเอาเรื่องอยู่นะโอเคงั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาสุดถ้าถามว่าเอาสุดยังไงหรอเก็บเลยพึ่งดิสโก้ตามวิชาที่แชทสอนผมมาถึงเวลาละเฮ้ย Master Sprinkler ไปซื้อก่อนขออนุญาตทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันที่จะเอา butterfly ผีเสื้อม่วงของเรามาลงทุกคนมาเลย Master Sprinkler จะได้ไม่ต้องเสีย Robux Godly Advanced Basic ปึ๊บ ดูที่ย้ายผักด้วย เอ้ยไม่ใช่เกือบทู่ Mooncat Mooncat ไปเลย Mooncat ไปนอนใต้ต้น Elephant Ear ของพี่ซะต้นหูช้างอ่ะไอ้ใช้สปริงเกอร์รอเลยมันนอนไม่โดนปะวะ ได้ขอเร่งตัวก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเด็ดรัวๆใช่ปะล่ะมา โอเค ชามทันนะวะทุกคนมันต้องเด็ดหลายดอกจัดเลยว่ะกูล่ามันทันตะวันว่ะผมไปซื้อที่ล็อกก่อนล็อกก่อนโอเคมาจะได้เผื่อเก็บทันตะวันมันนอนไม่โดนว่ะทุกคน แมวตัวนี้อาจจะโดน โอเคมากูเก็บทันเอาใหม่ผมรอวางตรงแมวนอนทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะลำเก็บแล้วตอนเก็บผมต้องไม่เก็บโดนดอกใหญ่สุดผักนี้ผักเดียวใหญ่เท่าแปลงกูทั้งสวนเลยมั้งน่ะ นอนสิสวยโอเคปักเลย2ปัก4ปักไม่ลงทุกคนทำไมวะแหลกเหรอน่าเพราะแหลกแน่เลยต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ไอ้พวกนี้เกะกะจัดสระน้ำพูวิล่ากูอะไปกันเลยตอนผมรำเก็บดอกอะผมกลัวโดนดอกใหญ่สุดมากเลยอะสูตรใช้แมวปักสปริงเกิลแล้วเร่งเติบโตอะทุกคนมันต้องรำแบบวุบวับวับรอจังหวะแมวนอนแล้วผลมันจะใหญ่มากนะผมทำทันทำไม่ทันก็เสีย Robux ฟรีเสียสปริงเกิลฟรีด้วยวางดัก นอนนอน สวย ปัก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  แล้วก็เก็บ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  เก็บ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 ทันวะทันวะทุกคนทันวะไม่แน่ใจว่าทันเปล่าแล้วผมเหลือดอกใหญ่สุดพอดีทันเถอะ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 กูรำไปขนาดนี้ทันทันมันยังนอนอยู่ทัน โอเคมันนอนยาวมันนอนยาว สวยสวยมันนอนยาวโอ้ยใหญ่จัดแล้วมีอันติด rainbow ด้วยติด rainbow เลยอันติด rainbow ประมาณ97โลครับทุกคน96โลกูช้ำจัดคำนวณน้ำหนักได้อย่างดีอันติดทองประมาณ80โลเฉยๆว่ะอันนี้ประมาณ100โลโอ้ยได้อันใหญ่หลายอันอันที่มันลงพื้นประมาณ80โลเท่ากับว่ายังมีอีก3ดอกที่ยังไม่ตึงเอามันนอนพอดีเอางั้นกูลำดิกูลำดิจังหวะมันให้พอดีโอเค3ดอกนี้ที่ไม่ตึงเราเก็บมาแล้วเร่งโตเลย โอเคตอนนี้3ดอกนี้ตึงอยู่3ดอกนั้นประมาณ100โลและ3ดอกใหม่3ดอกใหม่ยังไงยังไงว้าว ไอ้โคตรใหญ่ว้าวโอ้โห ไอ้ อันนี้ต้องมี200โลแชทใหญ่เกินว่ะกูตกใจทุกคนผักเดียวทำสวนกูพังเลยอะใหญ่เกินแทงกันตะวันกูเลยประมาณ200โลได้ทุกคนอันนี้ก็ประมาณ200โลไออัน100โลที่ได้มาตอนแรกเหมือนจะดีกากแล้วแสดงว่าอันนี้กดทันแมวอันก่อนนี้กดไม่ทันแมวแน่เลยอันที่หล่นมาตรงพื้นก็ประมาณ100โลถ้าจะเอา200โลหมดผมต้องกลัวเด็ดพลาดด้วยไม่ใช่อะไรเฮ้ยมันให้โอกาสอีกแล้ว เก็บอันนี้ปุ๊บเก็บอันนี้ปุ๊บโอเคไปปลูกเร่งทันที ปุ๊บ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันใหญ่เกินว่ะทุกคน อะ กลายเป็น rainbow กากสุดอันนี้ประมาณ200โลอันที่อยู่ตรงพื้นสีทองผมดูไม่ได้เลยว่ะแต่มันใหญ่มากมันเท่าจานบินเลยทุกใบผมเฉลี่ยมา200โลเลยโคตรเวอร์ตอนนี้มีกากแค่2อันคืออันที่เป็น rainbow กับอันที่อยู่ตรงกลางแต่ผักนี้ทำสวนกูพังเลยครับอันเดียวอลังการชิบหายไอ้ เลื่อนยากจัดทุกคนกูต้องไปวางลงแมวทุกคนดูมันใหญ่ขนาดเนี้ยกูหาแมวไม่เจอแชทโอเคต้องใช้มุมกล้องนี้ นอนหน่อย ไม่นอนไกลอ่ะ มาแล้วทุกคนลำแล้วโอเคผมต้องเก็บผักก่อนแหลกแหลกผมอย่าแหลกตอนนี้สิเก็บอันนี้เก็บไปสิเก็บ เก็บโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บครัวการ์เด้นทันอยู่ทันอยู่ อุ้ย มีติด rainbow อันนึงยังเล็กอยู่ว่ะเมื่อกี้เก็บเกินเผื่อไปเก็บอัน150โลมาทุกคนเสียดายว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรได้ตัว rainbow ประมาณ150-60โลมาแทนอันนึงไม่แย่ไม่แย่ครับตอนนี้ผมขาดแค่2ต้นนะที่แม่งยังใหญ่ไม่สุดก็คือไอ้สีทองข้างในนี้เก็บมาก่อนปุ๊บยังมีสปริงเกิลอยู่ปุ๊บผมลอง กดเลย นอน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 ตรงนั้นพอดีนอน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 ดิ ไม่เป็นไร สองใบนี้ค่อนข้างกากนะทุกคนกากเลยถ้ามีแมวมานอนนี่ดีจัดเลยนะเนี่ยสปริงเกิลยังเหลืออยู่อะลองลุ้นกันเผื่อแมวมานอนไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปนอนนอนนอน นอน เอ๊ะแม่งเดินหลบเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ไม่โดนกูย้ายไปหาโอเคกูเร่งโต โดนสปริงเกอร์อยู่วะเมื่อกี้ ปุ๊บน่าโดนสปริงเกอร์ระยะมันไกล ชวบไม่ได้ว่ะทุกคนอันเล็กจัดเลยสองอันเนี้ยจริงมันก็ใหญ่แล้วนะแต่กายหงิดหิวไงหิวยอดเอาสปริงเกอร์หมดเลยวะดอกคนดูดอกเล็กนิดเล็กเล็กน่าเกลียดเลยพอดีกับดอกใหญ่ฮะผมขอลองปักสปริงเกิลรอบสุดท้ายไหนๆมันก็ใหญ่สุดมา4ดอกแล้วอะผมอยากให้มัน6ดอกอะทุกคนแบบฟูๆอะเดินผ่านทีใครเข้าเซิร์ฟมาแม้สวนอยู่ฝั่งตรงข้ามสุดก็ต้องเห็นต้นหูช้างใหญ่เบิ่ม6ดอกของกายหงิดดอกบัวบานตึงๆยาวๆรอแมวมานอนค่อยปักเฮ้ยโดนหรอวะไม่รู้ปักไปก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่รู้นะว่าโดนเปล่าทุกคน โอเคผมเก็บละรอบนี้เก็บไวแต่ไม่แน่ใจว่าระยะแมวโดนหรือเปล่าเดี๋ยวดูขนาดผักก็รู้ทุกคนระยะแมวไม่น่าโดนว่ะทุกคนไอ้เฮ้ยขาดนิดนึงไอ้โดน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 ไอ้โอ้โหประมาณ120โลดอกนี้โอเคอีกดอกนึงอะโอเคอีกดอกนึงก็มองไม่เห็นว่ะอีกดอกนึงไม่ใหญ่อีกดอกนึงไม่ใหญ่ทุกคนเฮ้ยแมวมานอนเหรอลองเก็บโกโอเค ลอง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 สปริงเกิลทำงานอยู่กายหงิดแม่งเวอร์จัดอะจะเอาใหญ่สุด6ดอกอะทุกคนหลอนปะเนี่ยเฮ้ย โอเค ใหญ่จนแมวกูขึ้นให้ปีนเล่นอะทุกคนโอเค perfect 4ดอกโอเคได้เลย4ช่อง4ช่องแต่ใหญ่สุดน่าจะเป็นอันนี้ครับอันสีทองที่นอนอยู่ทะลุ map เนี่ย <laughs> ทะลุแทงออกไปเลยกับอันนี้ครับ4ช่องแล้วก็เหลือพื้นที่อีกเยอะเลยใหญ่มากจ่าย Robux ไปขนาดนี้ใครแอบมาเด็ดกูแค้นมากโอเค วันนี้ต้องอยู่คนเดียวเลยว่ะมันยิ่งใหญ่เกินอะแต่ถ้าจะเอาแบบแอคอะข่มอะข่มสวนอื่นอะก็ต้องวางอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> โอ้ยแหลก <laughs> คือมึงสามารถขโมยบ้านกูได้คือมึงไม่ต้องมาถึงสวนบ้านกูอะมึงกระโดดขึ้นมาได้เลยอะ <laughs> อันนี้คือขิงนะอันนี้ผมสุ่มก่อนให้ปิมนะเพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่ตอนอัพแพดพี่ปิมตอนเข้ามาสุ่มเอามาพอดี มาพอดีมาพอดีเหมือนนัดแต่กูไม่ได้นัด <laughs> ทำไรน้อง พี่ดูผักบ้านผม
โอ้โหเล่นต้นเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหต้นแม่งโคตรใหญ่
เฮ้ย <laughs> ตกใจ อะไรอ่ะผักใหม่พี่อันนี้คือไม่ได้นัดให้ปิมเข้ามาปิดคลิปให้หน่อยหรืออะไรนะต้นหูช้างใหญ่โคตร มาตอนเรากำลังจะไปพอดีทุกคนมันรู้ขนาดนั้นผักมันอย่างเวอร์ขอให้ไม่เกลือใช่พี่เปิดแล้วของดีของดีใหญ่แบบเดินเล่นได้เลยดูดิเวอร์จัดยอดว่ะทุกคนไม่มีสัตว์ใหม่ใช่ครับเราลงเท่าไหร่วะเกือบ500แพ็คป่ะพี่แต่อันนี้มันระดับ prismatic rare กว่าทานตะวันพิษมังกรใช่ แต่ออกยากมากอุ้ยกูเพิ่งไปจกผักเขานี่หว่าก่อนหน้านี้ลืม นี่ จีทุกแพ็คน้องกูเกลือทุกแพ็คไอ้150โลขายได้เท่าไหร่วะลองเดิมๆไปนะเดิมๆไปนะมันได้ราคาเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเช็คความทุกคนเลย155โล 5.7 ล้านลาก่อน Candy Blossom มาถึงเวลาของหูช้างแล้วน้องๆ prismatic เหมือนกันโคตรบ้าจริงทุกคนแต่จังหวะซิทคอมไหนเลยพี่ปิมเดินมาได้แบบเป๊ะๆ <laughs> พี่ปิมหาไหนลองดิอ๋อถ้าผมจะเอาลงได้ต้องรอ Summer Harvest มาเหรอวะ อีก28 นาทีเดี๋ยวผมจะลอง รอ28 นาทีโอเครอ28 นาทีทุกคน ระหว่างทางถึงเวลาดูแลปูเสือหูช้างยักษ์ทั้งหกของเราแล้วแหละเขาเริ่มจาก dragonfly เลยน้องแมงปอทองเก็บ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 และกูลงแมงปอทองทั้ง8เปลี่ยนหูช้างทั้ง6พี่ให้เป็นหูช้างทองเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำประเด็นโบกันนะครับให้เหมือนทันตะวันอนาคตผมน่าจะได้โละฟาร์มตรงอื่นออกทุกคนถ้าผักมันอลังการขนาดนี้พวกยิบย่อยไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ของดีของเด็ดเลยเดี๋ยวเรามาดูเทศกาลฤดูร้อนครับรออีก6 นาทีเดินครับเก็บแมงปอทองครับตอนนี้หูช้างยักษ์ทั้ง6เราติดทองหมดแล้วทั้ง6ผลต่อไปลงไก่ซอมหรือผึ้งดิสโก้ดีนะผึ้งดิสโก้ละกันอ้าว summer มาพอดีครับผมเทศกาลเก็บเกี่ยวฤดูร้อนปล่อยผึ้งเลยต้องลงมาปล่อยข้างล่างครับปล่อยเรียบร้อยผึ้งดิสโก้8ตัวไหนเทศกาลนี้สิ มา ผลหูช้างอุ้ยมันอยู่แค่10 นาทีนะทุกคนไวมากใส่ไปอันนึงได้7 point หรอก็ rainbow ซีปั๊บ17 point แล้วกี่ point ได้ของอ่ะอ๋อมันต้องทำด้วยกันไม่เป็นไรให้ปิวเดี๋ยวผมเอาให้ก่อนรอบนี้52แต้มแล้ว full เลยนะ full เลยนะผมได้มาเยอะจากการเร่งโตเพื่อทำขนาดก็แจกจ่ายเลยมาอันนี้คือเน้นส่วนรวมนะครับโอ้โหสูงจัด combo ไกด์ปิมอ่ะน้องรอบนี้กายหงิดเอาให้ อันสุดท้าย219แต้มทุกคน มาดูกันหมดเวลาได้อะไรของรางวัลนี้มากมายเลยนะไม่มีให้อ่านด้วย219แต้มมันยังเป็น common reward เหรอวะพี่ปิมน่าจะได้ของผม15 วิ15 วิเนี่ยมันน่าจะได้ด้วยกันนะทุกคนใช่ปะ เฮ้ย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 ได้น้ำผึ้ง บัวน้ำอ้าวนึกว่ารวมแต่ของรางวัลโคตรกากนะเพราะว่าผมใส่น้อยนี่มันบอก reward for everyone ต้องหยอดด้วยกันหรือเปล่าทุกคนของรางวัลโคตรกากเลยครับไม่คุ้มเลยทุกคนแต่ว่ามันอาจจะต้องเน้นจำนวนและตอนนี้ผมมี seed เมล็ดพืชเมล็ดผักฤดูร้อนแบบเยอะมากๆจากการเกลือเปิดมาเกือบ400แพ็คหรือก็แค่ปลูกหมดเพื่อทำกิจกรรมของเทศกาลฤดูร้อนสุดแต่ใจหนึ่งผมก็อยากที่จะถางทั้งสวนแล้วเว้ยทุกคนเพื่อมาดูแลพวกผักโกงๆ 0.5% rare prismatic divine อะไรพวกนี้เอาไงดีนะ คือก่อนหน้านี้ผมก็กะแบบปลูกผักเยอะๆ เน้นฟาร์มสวย แต่ตอนนี้ผัก rare ๆมันเริ่ม up รัวๆ แล้วมันอลังการ ก็คิดว่าควรไปดูแลผัก rare ๆเหมือนกันแนะนำนะครับทุกคนเอาไงต่อดีกับฟาร์มหงิดแอนคุง เจอครับทุกคนชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม part นี้ patch นี้ก็จุกตามคาดครับ แต่ก็ดีกว่าทานตะวันครับเบากว่าเกือบครึ่ง เจอกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ bye